เป็นความจริงล้วนๆว่าบาปมีบุญมีนรกมีสวรรค์มีพรหมโลกมีลิพพานมีประชีประเภทต่างๆทั่วแดนโลกอธาตุนี้มีนี่ทรงรู้ทรงเห็นกระจ่างแจ้งขึ้นมาด้วยโลกวิถูของพระองค์เอง ยังได้นำสิ่งรัางหลายเหล่านี้ทั้งที่เป็นโทษและเป็นคุณออกมาประกาศสอนโลกตั้งแต่ขณะที่เด็กจัดรู้แล้วมาจนกระทั่งปัจจุบันนี้สอนตามหลักความจริงทั้งทางฝ่ายเป็นโทษและฝ่ายเป็นคุณสอนอย่างละเอียดทั่วถึงไปหมดให้โลกทั้งหลายได้พอทราบบ้างว่าส่วนไหนเป็น เป็นโทษส่วนไหนเป็นคุณ